สวัสดีทุกคน ผักอะไร
ค่ะ
สวัสดีตอนเช้านะฮะ อิหยังสูมีแต่หมักพริก มันคืออะไร ผักอย่างอันเนี้ย
นี่ก็
กบ
เลยเราซื้อมา
เพิ่งมาได้
ประมาณสองโล เมื่อกี้นี่แหละ
เออต้มกบนี่ซั่ว
กูไม่กินกบ
สินมึงสิดาดซี้นบ่นี่
กระดาษชี
โอ้ยกูเบื่อซี้นเด้
มันบริมียังกินเลย
มันมีอยู่ในตู้เย็นต้มกบนะเฮ้ย
แล้วกูกินกบ
มึงอยู่กับกูมึงต้องกินทุกอย่าง แล้วมะขามโลดมาต้มมัน
มีอยู่มะขาม
ไม่ใช่
อีกเงา
เย็นเกินใจคนมัวบ่ฮู้กำลังหวาดกลัวอิหยัง
เอาสักตัวหนึ่ง หมก
สามโต
สามตัว
ต้มกบซั่ว ไม่ป่นแล้วนะอ้าวขี้ฝุ่นขี้ไง มักเล่นลงเฮ้ย
เอาพอดีกันตักคือเดียวนะพ่อกบ
อืมอย่าเอาลาย
เอาเรือกินสองโตกับพ่อ
ใส่
ทางนี้ยันไปอิ่มมาสามมาสั่ง
ใหญ่หนึ่ง
มึงมึงเอามักเล่นมาดูฮะ
ตัวนั้นมันเรือ สองโตนั่นแหละ
ตาใหญ่กว่าท้อง
ตอนเพลหากินใหม่ ตัวเพลไปกินลาบสิลาบข้วยพอ
อืมอย่าลืมเด้อมื้อนี้เด้อ ไปโมบุญ
เออมัน บุญพระเจ้า
ก่อนสิเพลน่ะไปแล้วก็ห่อมาบ่นั่งกินหั้นเด้
อืม
บ่ได้อยู่ได้ยาก
เจดำมันสิหอยดอกมันสะขาหอยดอก
<laughs>
พอดีหอยไม่ให้สร้าง พอโอ้สั่ง
ก็คือบ่ฝากวะสิมาสั่งซื่อๆนี่ก็ฝากไปโม่เลยเหรอวะ เราสิไปบ่ ยากเวียกว่าแนวนี้บ่ได้นั่งก็ให้เขาเจ้าห่อให้ แผนสูงพี่น้องเอ้ย อันนี้นะงัว ตอนเที่ยงสิควายอีกแล้ว
เออเมื่อวานเห็นเห็นไล่ไปกับบักดำ ควายเท่าตัวบักใหญ่ยังไง
โอ้
อืม
อืม
จะก็มาเมื่อมาจากน้องซิโนบอก
เออ ควายอ้ายเลา เลาซื้อควายลุงจ่อย
อืม
อ้าว
โตบักใหญ่
เห็นจูงไล่เมื่อบักดำเมื่อวานเอ้า
มันโทรมายังเมื่อกี้นะย่างลงไปเบิ่งเสา เขาจะต่อเสาขึ้น ว่าสิเอาส่ำใด ไปเพราะว่าเจ้าจะขึ้นอันเครื่องเทิงฟ้า โพดโพ ว้าย สิเอาเครื่องเทิงฟ้าผู้บอกว่า
เครื่องเยิงแน่สูงอะไรกัน
อืม
ลมแห่งกระถัง
จะซั่วกบด้วยโอ้ยสองโตสิอิ่มติ หืม
ไปกินไรประหยัด
เอา
โลละห้าสิบถูก
โลร้อยห้าสิบ
อืม
บ่ซั่วก็สร้างนะเฮ้ยต้มสดน้ำนี่
จำเจียว
อืม ต้มจ้ำแจ่ว
ไปใหม่แหละ
ไผอีกล่ะสู อยู่หนทางพุนี่อยู่ไส
ไปเฮือนบ่
อีเอ้ย ไผมา
ทาง
กูว่าเงินไผเงินไผ แต่หนาวมึง ว่ากูสิเมี่ยงอยู่ บ่ยืนยันสลิปนี่ สองพันอีกก็ต้องมาเสียค่าโอนอีก หนาวมึง อันห้าพันเป็นอันพี่ทางเมืองนอกเพิ่นฝากมาให้เลี้ยงทีมงานเกี่ยวเกี่ยวเขาแล้วมึงเลี้ยงเขาแล้ว
เรียกอะไรสรุปอาของพี่อันนั้นบ่ เจ
มึงอย่ามั่ว เอาไป กูว่าเงินผู้ใดเข้ามาบัญชีกูนี่วะ
จะเลี้ยงหมูกระทะยังไงว่า
เชอ ข้อยสิมากินซี้นงัวล่ะบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาก้อยแจ่วเฮ้ย <coughs> อาหารเช้าของเรา
ดอกแค่ไอ้โถมันตายมันบ่ตุ่นมันนะ
มันเหยียดกรอกบ่เลยนะ
โอ้ พี่น้อยบางเฮือนตัวมีอยู่
มัน
ตัวไก่ตัวไก่
แจ่วบ่มีน้ำบ่ โอ้ยสุกโพดเลยเนี่ยนะซี้นนะ สะคอน
สุกก็
มันหยาบ
เฮ้ย เอามังหน้ามาบีบใส่นะเฮ้ยนั่นหนึ่งแก้วนั่นน่ะแซ่บ
อากาศอันนี้กินกับปนกบในเฮือนกำลังใหญ่พอดีกิน
เอ้ยมันก็ มันกินกระปุ่นกบมาแล้วนี่ นี่ก็บริปุ่นค่ะ
ขอบคุณนะสำหรับเงินฝาก สองพัน บาทให้บ่าวหมีขึ้นบ้านใหม่
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีกับบ่าวหมีด้วยนะ ที่ขึ้นบ้านเสร็จแล้วบ่าวหมีก็จะไปนอนที่โน่น ขอบคุณ กูก็จะได้นอนคนเดียว
จะนอนสามคืนนะคะ
คุณยายจะนอน
อ้าว
อ้าว
แล้วมึงจะไปนอนที่ไหน
นอนที่นี่แหละ
มึงจะมาทำไม ฮะ
คุณยายจะคลองบ้านสวนน้ำบอก
โพดโพพี่น้องมึงดูใส่แป้งนัวนะอย่าใส่ลายแล้วมันเปลืองมึงดูถั่วแจ่วนิดหน่อยพี่น้อง <laughs> พิลึกพิโล
ปลาแดกก็มีแต่ น้ำมาจนเบิดก็หินเบิด พี่น้อยตั้งเอาน้ำมันมาด้วยปลาแดกนะ
รู้สึกกับปุ๊กมารู้สิตักปลาแดกเซโนเมื่อกี้
ปลาแดกฟองนะ
ปลาแดกเซโนเขายังไม่ทันตากปะโน
ก่อนเนาะ
ตักเป็นบางครั้งคราว
อยู่ในสาย
ไม่หายอยู่ กระตุกรู้สึกมาเหมือนหน้าได้ใช่เนาะ
เด็ด
ลงไปอย่าพูดน่ะสิเฮ็ดครัวติดกำแพงเลย
จะใช้ล้างทำความสะอาดได้
เดี๋ยวมาให้นะ
อืม ด้านล่างนะสิเฮ็ดครัวติดกำแพง
แล้วก็เฮ็ดคลองเด้
อืม
ถ้าล่างมันก็ไหลไปลงคลอง
เวลามันสะอาดอย่างเงี้ยก็ทำความสะอาด
คลองก็สิออกทางหลัง ฉัน
เมื่อไรก็ปลาไปลง
ฉันจะทุ่ม ฉันจะทุ่มเงินสด หลายล้านบาท ทำตรงนั้นเนรมิตขึ้นมา อนาคตจ้ะ อนาคต พี่น้องคะสีฟ้าเลยนี่ โอ้ยซุมเจ้ายังหมดจากของแสบเด้อ ตอนแรกพอสิซั่ว โอ้ยมันนานเกิน ต้มจำแจ่วโลด รวดเร็ว เป็นจั่งใดพี่น้องลอยกระทงเมื่อคืนนี่ ม่วนอยู่บ่ อยู่
สนุกนะคะ
อยู่ไทยน่ะสิม่วนอยู่เพราะว่าคนหลาย อีกอย่างมันก็บ่หนาว อยู่ลาวเราติเจ้าเอ๋ยหนาว
บออยู่ลาวกับคนลาวได้คุณอามาขึ้นเป็นอะไรคน
ก็เป็นประวัติศาสตร์บ่
วันที่เก้าเก้า
เฮ้ย พี่ไก่นั่นยังไม่ได้เป็น
พู้น
วันที่เก้าเก้านะปิดเน็ตเด้อขยันเขาขอเงิน
รอย
บักน้อยน้อยมา
ฮะ
ทางสุรินทร์บอกว่าจะโทรมาขอเงินไปเที่ยววันวันวันลอยกระทงนันทวันอยู่ค่ะ จะปิดเน็ตแต่ว่าเว้นเนี่ยกันนะ
ที่เก้าเก้าบ่
บ่มีเงิน อืม
สิบล็อกก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปเที่ยวนันทวัน
อืม
ไปเต้นเลย
มีหนังบ่
มันคล้ายๆมันคล้ายๆนะ
นันทวันหนังกลางแปลงบ่แม่นบ่
เออมันจะคล้ายแบบจอใหญ่ๆแล้วมันก็เปิดเพลงเขาเต้นนั่นเลย
อืม
โรงเรียนนันทวัน
ดังที่สุดในสุรินทร์ก็นันทวันหั้นแหล้ว
อ้าวบ้านกระทุ่มวัดเก่าทางไปบ้านทางไปเขาสวายตะเอจะแม่มันรู้เหรอเอ้คนดูนี่
ไห้นะกะเพิ่นฝันคือสิแม่น <laughs> ฝันร้ายวันศีลก็เลยฝันร้าย
หยอก
ไห้หลับหูหลับตา
หยอกกับป้าอะไรว่าเอ๊ะเอ๊ะ
จอมแสบ
เยี่ยมึงสิไปใส่มือนะเอื้อย
ขึ้นไปนอน
เขาบอกกันเขาขาสินงวดเนี่ยเจ๊ดำมันจะเอาหาร้อย
มื้อนั้นมันคือบ่เอามันบ่กิน เออมันได้กินนำเรา
อืมเขาจะแบ่งกันมาตอนหนึ่ง
อืม
แบ่งกันกินไปหน่อย
อืม
แล้วกินมันนี่ขี่มืออื่นบ่ได้เสียดาย
กินพออยู่ขี้เก่า สุกแล้วกบน่ะ
โอ้ยมันตัวใหญ่
พี่น้องมากินข้าวเช้านำกันเด้อ
บ่สั่งมันมาแต่ดึกมากินข้าวกันมาหรือบ่
ไก่
บ่ได้สนใจ บ่ได้สนใจกับสร้าง อืม โอ้ <laughs>
ไก่เผา
เอาตักตักตักปง
ใส่มักนาวแล้วเนี่ย
ย่างเลยให้ยืดไปเอามังหน้ามันก็คืออยู่อืมโธ่
มันน่ากินมากเลยทุกคนอ่ะและได้แล้วได้แล้ว
ใส่แล้วบ่
อืม ปงรสหมอนะ
อืมมาซื้อเมื่อได้สิสั่งให้พอเทนนี่ก็ไหม
เอา
เอาสั่งแล้วก็หลอกนางเขาไปผัดกะเพรา
อืม ไปปลายเดือนพู้นแหละจั่งเมือ
หรือว่าเราจะสั่งกบไว้ผัดกะเพราขาย
<coughs>
อืม
กินแต่ผัดกุ้งกับผัดหมึกหั้นแหละ ทะเลกับหมูหลักหลักนะ อืม
เอามาค้ามในน้อยหนึ่งเนาะมันสม
มาเด้อท่านผู้ชม มาได้ท่านพี่น้อง
เจียวพริกดิบเลิศเลยพี่น้องเอ้ยกินฮอดไม่ใหญ่เนาะไม่ใหญ่
เลิศแฮง
อาหารรักอีแม่
ต้มกบ ของโปรดคุณแม่ ป่น อีแม่เลามักกินป่น กินอย่างอื่นก็ผิดกระเพาะ สิว่าแนวใดซั้นนะ
กบเขียด
เราก็เป็นกระเพาะก็ยังบ่ทันหายเดะพี่น้องเอ๋ย แต่ว่า
เทพ เออ
พอเอาน้ำปลาลงแล้ว
จิ้มมันก่อนเดี๋ยวมันเค็มปลาแดก
แซ่บแห้งพี่น้อง อร่อย อันนี้ก็สู้บ่ได้เด้อ ซีนน่ะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะฮะ บอกเลยเอาเอาลงมาอีกแล้วพี่น้องแป้งนัวนะ เน้นแล้วเน้นอีกอยู่ถ้วยแจ่วน้อยๆจนขาวจุนพูน
น้ำปลาจะหมดกินแล้ว
อุ้ยมันมีสิ่งที่มีชีวิตนี่มันมีสิ่งที่มีชีวิตนะตักขึ้นนะ
มาจากไหน ไม่ใส่ แม่งเอียงวะ
มากินน้ำกันนะท่านผู้ชม